สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดกระทิง หลวงพ่อเขียนจันทร์บุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเขาคิชฌกูฏกันนะคะ
ครับสำหรับช่วงนี้เราก็มาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณวัดกระทิงหลวงพ่อเขียนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปขึ้นเขาคิชฌกูฏกันนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกันกับที่นี่ก่อนนะครับสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปนะครับ
ค่ะ
ติดตามให้จบคลิปนะครับ ถูกใจแล้วฝากหน่อยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาเยี่ยมชมกันอยู่ที่บริเวณวัดสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปกันนะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับช่วงนี้ เราก็รวบรัดตัดต่อเลยครับ เรากำลังเดินทางขึ้นไปบนเขากันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็นั่งรถมาจากวัดกระทิงตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ลานพระศิวลีเป็นที่เรียบร้อย แหมมากันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมนะครับ มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระศิวลี ตรงนี้เรียกว่าลานพระศิวลีนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางกันมาเยอะเลยสำหรับวันนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ติดตามชมกันให้จบนะครับ สาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางกันมาหลายต่อหลายจังหวัดนะครับ หลังจากที่เราได้ไปพูดคุยกันนะครับ ก็มาจากภาคใต้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกทั่วที่ไหนๆนะครับภาคอีสานมากันเยอะเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์นะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณลานพระศิวลีก็อยู่บริเวณตรงกลางเลยนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทาง ขึ้นเขาไปแล้วก็มีลงเขามาก็มีนะครับขึ้นขึ้นลงลงกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาแสวงบุญกันก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระศิวลีกับพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้ก็เป็นนักแสวงบุญนะครับมากันเยอะครับสำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางกันมานะครับ ทั้งขึ้นทั้งลงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่เรามา กราบนมัสการขอพรหรือว่ามาปิดทองนะครับกับพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บริเวณลานพระศรีวลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นเขาไปนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ล้วนแต่ เป็นพี่น้องประชาชนที่เดินทางมามีจิตศรัทธาในพุทธศาสนานี้ซะส่วนใหญ่นะครับก็ เป็นการบำรุงรักษานะครับพระพุทธศาสนาของเรานี้ให้สืบต่อไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ลูกบาศก์กันนะครับ
ตอนนี้ขึ้นเขาไปเรื่อยๆ
ไปกราบนมัสการนะครับ รอยพระพุทธบาทนะครับแล้วก็ไปที่ลูกบาศก์ไปขอพรนะครับจะขอสิ่งใดๆก็ขอกันนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็กำลังเดินทางกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทั้งขึ้นทั้งลงนะครับสวนกันไปสวนกันมา ก็ถือว่าเป็นเทศกาลงานขึ้นเขาของเขาคิชฌกูฏของจังหวัดจันทบุรีนะครับ หรือจะเรียกว่าจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็แหมเมืองจันทร์นี่ก็เป็นที่ขึ้นชื่อนะครับ เงาะบ้างทุเรียนบ้างการเกษตรบ้างนี่ก็อันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ มิฉะนั้นวันนี้พวกเราก็เดินทางมาด้วยความตั้งใจนะครับ ก็เดินทางมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็ลัดเลาะมาตามป่าตามดงเรื่อยเปื่อยกันมาเลยนะครับจนกระทั่งมาถึงขึ้นเขากันแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาด้วยแรงศรัทธาจริงๆนะครับก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันเยอะแยะมากมายนะครับ ยังไงก็ช่วยติดตามกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชมกันให้จบคลิปเลยนะครับ ถูกใจแล้วก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็ถือว่า เรามาร่วมบุญกันนะครับ1ไลค์1แชร์ตรงนี้ท่านก็ได้บุญกุศลมหาศาลเลยนะครับถูกใจและช่วยกันแชร์ออกไปด้วยนะครับ เราก็ ปีหนึ่งนะครับ1ปีจะมี1ครั้งที่เราจะมาเดินทางมาขึ้นเขาคิชฌกูฏกันนะครับ1ปีมี1ครั้งเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชนได้ดูกันทางช่องของเรานะครับก็เกี่ยวกับเรื่องการเผยแผ่วัดเพื่อเป็นการบำรุงวัดบำรุงพระศาสนาเป็นการช่วยพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไปมิฉะนั้น พี่น้องสาธุชนเราท่านทั้งหลายนะครับเราก็มาช่วยกันนะครับเพราะว่าเราเกิดมาในพระศาสนาพุทธนี้แล้วเราก็ต้องช่วยกันดูแลบำรุงรักษาพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวสืบต่อไปนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับหลวงปู่ที่อยู่บริเวณตรงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนก็ มาน้อมสักการะบูชากราบไหว้ขอพรกันแล้วก็มาพักเหนื่อยกันตรงช่วงนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ก็จะเดินทางไปต่อกันนะครับช่วงนี้ เราก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็จะ พูดคุยให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ฟังกันนะครับตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาแหมรู้สึกร้อนพัดใหญ่เลยนะครับร้อนมากวันนี้ร้อนมากนะครับ พวกเราก็ เดินทางกันมานะครับเสียงแหบเสียงแห้งบางครั้งก็หิวน้ำนะครับก็ไม่ได้เตรียมน้ำมาก็ต้องขึ้นไปจนกว่าจะเจอจุดน้ำแต่ละจุดนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็มาพักเหนื่อยกันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ตอนนี้ก็ มีพี่น้องประชาชนเดินทางมานะครับ มาทำบุญมาไหว้พระมาขอพรกันที่นี่นะครับ และเดี๋ยวเราก็ ตะลุยกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้อากาศร้อนนะครับ เขาคิชฌกูฏนี้นะครับเมื่อสมัยก่อนนี้ไม่มีแบบนี้เลยนะครับ สมัยก่อนก็เดินบุกป่ากันนะครับ ตั้งแต่ โน่นเลยนะครับ ตั้งแต่วัดพลวงเลยนะครับ จนถึงยอดสูงสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอยู่ประมาณ 12 กิโลเมตรนะครับ สมัยก่อนนี่เดินด้วยทางเท้าบุกป่าลัดป่ากันเลยนะครับ แล้วก็มาระยะหลังมาก็มีการทำทางขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใช้รถยนต์รุ่นเก่านะครับ เช่นโตโยต้ารุ่นเก่าดัตสันรุ่นเก่านิสสันรุ่นเก่านะครับ แบบก็บุกกันน่าดูเลยในยุคนั้นนะครับ แต่มายุคนี้ถนนหนทางสบายหมดแล้วนะครับ ก็ เป็นการที่ว่าเพื่อให้พี่น้องสาธุชนที่มีโอกาสเดินทางมาจะได้สะดวกสบายกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่า เราพาท่านมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ป่าเขาของเขาคิชฌกูฏของจังหวัดจันทบุรีนะครับ เราก็ติดตามกันไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชน เดินทางมา เยี่ยมเยียนมาเที่ยวกันที่นี่ทุกปี แล้วตอนนี้ก็บางคนก็บอกแหมเหนื่อยจัด บางคนก็บอกล้าจัดเอาพักผ่อนกันไปเป็นช่วงๆไปนะครับ ส่วนพวกเราก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะถึงชั้นบนแล้วนะครับ ถึง ชั้นสูงสุดคือลูกบาศก์นะครับ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆและพี่น้องประชาชนเดินทางมานะครับ ก็รู้สึกว่าเหนื่อยก็มาพักกันตรงนี้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ถึงตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องประชาชนก็ ตั้งอกตั้งใจเดินทางมานะครับ ก็เหนื่อยแสนเหนื่อยลำบากแสนลำบาก ทุกคนก็ไม่บ่นไม่ท้อกันต้องการขึ้นไปที่ ลูกบาศก์นะครับ สำหรับช่วงนี้ เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเข้ามาอยู่ที่ถ้ำพ่อแก่ฤาษีนะครับ ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ จะบนบานศาลกล่าวอะไรก็มักจะสำเร็จทุกเรื่องเลยนะครับ เพราะว่าพวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาที่นี่ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ เราก็มาน้อมสักการะบูชากราบขอพรนะครับ กับบรมครูพ่อแก่ฤาษี108ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็มีหลวงตานะครับ ให้ศีลให้พรประพรมน้ำมนต์เพื่อให้เป็นสิริมงคล ครับสำหรับช่วงนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนมากันหลายต่อหลายจังหวัดเลยนะครับ ก็หลังจากที่ ได้พบปะเจอก็ ดีใจกันนะครับ ก็เป็นแฟนรายการของเรานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันใหม่ๆนะครับอยากจะติดตามเข้าไปที่ช่องก็ติดตามกันเข้าไปได้เลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณ ตรงถ้ำฤาษีนะครับอาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาขอพรกับ องค์พ่อแก่ฤาษีที่ อยู่ที่บริเวณในถ้ำตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมท่านใดที่มีโอกาสนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ถ้ามีโอกาสนะครับก็มาเที่ยวกันที่ เขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับ มาน้อมสักการะบูชาขอพรนะครับ กับลูกบาศก์กับรอยพระพุทธบาทนะครับแล้วก็รอยพระหัตถ์นะครับถ้าท่านใดมีโอกาสก็ขอเชิญนะครับมาร่วมบุญกันนะครับมากันได้ทุกปี สำหรับปีนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันอย่างเนืองแน่นนะครับ ตอนนี้พี่น้องประชาชนก็ สู้แดดสู้ร้อนนะครับตั้งใจมาแล้ว ไม่ต้องห่วงสู้กันเต็มที่นะครับถึงจะเหนื่อยแค่ไหนร้อนแค่ไหนก็ด้วยแรงศรัทธาของ พระพุทธศาสนาที่เราเกิดมาในพระพุทธศาสนาพุทธนี้เราก็ ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลนะครับเพื่อเป็นการบำรุงพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไป สำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องสาธุชนที่เดินทางมานะครับ ก็ จะมาร่วมถวายสังฆทานกันที่บริเวณตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็ รู้สึกว่า มีความยินดีนะครับได้พาเพื่อนๆและผู้ชม เยี่ยมชมที่บนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้ แหมวันนี้พูดไปพูดมาอาจารย์นั้นก็ จะคอแห้งซะแล้วนะครับเพราะว่าอากาศร้อน ครับช่วงนี้ก็มีพี่น้องสาธุชนนะครับก็เยอะมากเลยนะครับสำหรับวันนี้เยอะมากแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสเดินทางมาแล้วนะครับต้องการที่จะไปให้สุดเขตไปถึงผ้าแดงนะครับ ก็เดินต่อจากตรงนี้ไปอีกระยะหนึ่งเลยนะครับก็เหนื่อยพอสมควรนั่นแหละ ถ้าใจตั้งใจแล้วนะครับก็ต้องไปให้ถึงกันนะครับ ตรงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่ ลูกบาศก์นะครับ ที่สูงสง่าอยู่บนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้นะครับ ครับตรงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนก็หลั่งไหลกันมาเนืองนองตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูป3พระองค์นะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงข้างลูกบาศก์นะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่เดินทางมานะครับก็มาปิดทองพระกันด้วยนะครับสร้างบุญทำกุศลกัน เพราะว่าจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้จุดหลักๆจุดเด่นๆเลยก็มีตรงนี้นะครับเขาคิชฌกูฏนี้แหละนะครับ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทั้งประเทศและก็ทั่วโลกว่าได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ หลังจากที่เราได้เจอก็มีพี่น้องนะครับชาวต่างชาติก็มากันเยอะเลยทีเดียวครับก็เลื่อมใสในพุทธศาสนาพุทธนี้นะครับ ก็มากันหลายหลายเลยแหละนะครับจากที่เราได้เจอบางทีเราก็ ทักทายกันนะครับพอจะใช้ภาษากันบ้างเล็กๆน้อยๆได้เราก็ทักทายนะครับ ก็มาจากอีกหลาย ๆ ประเทศเลยนะครับ ที่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีเดินทางมาที่ขึ้นเขาคิชฌกูฏกันแห่งนี้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าปีหน้าเราก็จะมานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกไปให้กับพี่น้องสาธุชนได้ดูได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนที่เดินทางมานะครับ ก็มาอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ใครจะตั้งจิตอธิษฐานขออะไรก็ขอกันคนละหนึ่งอย่างก็ขอกันไปนะครับ ก็ขอให้ประสบสำเร็จในชีวิตกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางมาที่นี่นะครับ ก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ที่บริเวณองค์พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ เราก็มากราบขอพรนะครับ ขอสิ่งดีๆให้กับชีวิต แล้วก็มาปิดทองนะครับ ช่วงนี้ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูแล้วมีความสุขดูแล้วได้บุญนะครับ ถูกใจแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ บางคำก็อาจจะพูดผิดบางถูกบ้างก็ขออภัยนะครับเพื่อนๆและผู้ชม บางครั้งมันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ เราคิดว่า ทุกคลิปทุกคลิปนะครับที่เรานำเสนอและเผยแพร่ออกไปเนี่ยนะครับ เราหวังว่าเพื่อนๆและผู้ชมคงจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับ เดินทางกันมานะครับ ทั้งขึ้นและทั้งลง ตอนขึ้นก็เหนื่อยหน่อย แต่ตอนลงนี้ก็สบายนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะอำลาพาจากกันตรงนี้เลยครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุข
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ